Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชัชชาติ ชู Traffy Fondue ปฏิรูประบบข้าราชการ ที่ประชุมคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร แจงแก้ไขปัญหาคนเมือง ผ่านระบบ Traffy Fondue พลังของแพลตฟอร์ม วันที่ 27 มิถุนายน 2565 ณ ห้องประชุมและวางแผน WAR ROOM ชั้น 35 อาคารธานีนพรัตน์ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ดินแดง นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เปิดเผยความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการต้นไม้ล้านต้น และการแก้ไขเรื่องร้องทุกข์ผ่านระบบ Traffy Fondue ภายหลังจากการประชุมคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ 10/2565 ในส่วนของความคืบหน้าการดำเนินการตามเรื่องร้องทุกข์ผ่านระบบ Traffy Fondue พบว่า 50% ของประเภทและสาเหตุของปัญหาเป็นเรื่องถนน ทางเท้า แสงสว่าง น้ำท่วม สายไฟและขยะ โดยสำนักงานเขตและสำนักสามารถรู้ว่าปัญหาสำคัญคืออะไร กระจุกตัวอยู่ที่ไหน ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ใจกลางเมือง จากข้อมูลสถิติระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคม ถึง 27 มิถุนายน 2565 มีเรื่องเข้ามาในระบบทั้งสิ้น 54,929 เรื่อง รับเรื่องและเริ่มดำเนินการไปแล้วมากกว่า 90% นี่คือพลังของแพลตฟอร์มที่เราเปลี่ยนการบริหารจัดการจากระบบท่อเป็นแพลตฟอร์ม ทุกหน่วยงานสามารถหยิบเรื่องไปแก้ไขได้เลย โดยที่ผู้ว่าไม่ต้องสั่งการ ระบบ Traffy Fondue ยังมีการพัฒนาต่อเนื่อง โดยได้เพิ่มฟังก์ชันการทำงานใหม่เช่น ประเมินความพึงพอใจ และหากผู้แจ้งที่ไม่เห็นด้วยกับการดำเนินงาน สามารถแจ้งเปิดเรื่องใหม่ได้โดยไม่ต้องร้องซ้ำ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันแบ่งปันประสบการณ์ระหว่างเขต โดยเขตที่ปฏิบัติการได้ดีช่วยแบ่งปันประสบการณ์การแก้ไขปัญหาที่มีประสิทธิภาพให้เขตอื่นๆ เพื่อให้การปฏิบัติงานมีความเข้มแข็งมากขึ้น ปัจจุบันมีหน่วยงานภายนอกในพื้นที่กรุงเทพเข้าร่วมระบบกว่า 80 หน่วยงาน ทั้งรัฐวิสาหกิจ สถานีตำรวจ กระทรวงและเอกชน สำหรับแนวทางการพัฒนาต่อยอด Traffy Fondue 1. แยกกล่องแดชบอร์ด เพื่อให้เขตและสำนักงานสามารถแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องโดยตรงได้ดีขึ้น 2. เพิ่มกล่องปัญหาที่ต้องแก้เชิงนโยบาย รับข้อเสนอแนะของประชาชนที่อยากเสนอความคิดเห็นเพื่อพัฒนา 216 นโยบาย หรือเพิ่มเติมนโยบายใหม่ 3. เปิดกล่องร้องเรียนเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครที่ฝ่ายกลางสามารถรับเรื่องราวได้โดยตรง 4. ประสานหน่วยงานต่างๆนอกกรุงเทพให้มาเข้าร่วมแก้ไขปัญหาให้ประชาชนร่วมกันมากขึ้น ขณะนี้หารือกับรองจเรตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและกำลังจะเซ็น MOU ร่วมกันเร็วๆนี้ และ 5. ชวนประชาชนมาใช้ Open Data ไปพัฒนาเพื่อให้เขตและสำนักนำข้อมูลไปใช้งานได้ง่ายขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ